คิดว่า Apple จะล้มง่ายๆหรือ Interbrand ประกาศรายชื่อแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกประจำปี 2025 แล้ว และไม่ต้องแปลกใจที่ Apple ครองแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่ 13 แต่มูลค่าของ Apple ลดลงเล็กน้อยนะแล้วแบบนี้ยังสมควรเป็นที่หนึ่งอยู่ไหม มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ Interbrand https://interbrand.com/best-global-brands/ ได้เผยแพร่รายงาน Best Global Brands 2025 ซึ่งจัดอันดับบริษัทที่มีมูลค่าแบรนด์สูงที่สุดในโลก และแน่นอนว่า Apple ยังคงครองบัลลังก์อันดับหนึ่งเหนียวแน่นตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมาตามมาติดๆด้วย Microsoft ในอันดับที่ 2 และ Amazon ในอันดับที่ 3 ตามรายงานของ Interbrand มูลค่ารวมของ Apple สูงถึง 470.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การจัดอันดับนี้ไม่ได้มาจากการเดาสุ่มนะครับ แต่พิจารณาจากหลายปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทอิทธิพลของแบรนด์ที่มีต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค ลองคิดดูสิครับว่าทำไมใครๆก็อยากได้ iPhone และศักยภาพในการแข่งขันโดยรวมในตลาดโลก ภาพรวมของ 100 แบรนด์ชั้นนำนั้น มูลค่ารวมเพิ่มขึ้น 4.4% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น 3.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นว่าแบรนด์แข็งแกร่งยังคงเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามหาศาลในโลกธุรกิจ ย้อนอดีตกันสักนิด ในปี 2008 Apple เคยถูกจัดอันดับอยู่ที่อันดับ 25 เท่านั้น แต่ด้วยวิสัยทัศน์และการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งทำให้ Apple สามารถก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในปี 2013 และรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ยาวนานถึง 13 ปีติดต่อกันแม้ว่ามูลค่าของบริษัทในปีล่าสุดจะลดลงไป 4%จากปีก่อนหน้าแต่ก็ยังคงนำหน้าคู่แข่งรายอื่นๆ อย่างขาดลอย สำหรับบริษัทอื่นๆ ในท็อป 5 นั้น Microsoft อยู่อันดับที่ 2 ด้วยมูลค่า 388.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 10%จากปีที่แล้ว ในขณะที่ Amazon Google และ Samsung ตามมาในอันดับ 3-5 ด้วยมูลค่า 319.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 317.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และ 90.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับ Top 10 Best Global Brand 2025 Apple 470.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลบ 3.7% Microsoft 388.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 10.2% Amazon 319.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 7.3% Google 317.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 8.9% Samsung 90.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลบ 10.0% Toyota 74.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 2.0% Coca-Cola 60.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลบ 1.9% Instagram 57.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 27.0% McDonald's 53.0 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 0.1% Mercedes-Benz 50.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลบ 15.0% แต่เดี๋ยวก่อน รายงานของ Interbrand ยังมีเรื่องน่าสนใจอีกเยอะ โดยเฉพาะการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ Nvidia ซึ่งมีมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นถึง 116%เป็นจำนวน 43.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกระโดดจากอันดับ 36 ในปีที่แล้วขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 นี่ถือเป็นการไต่อันดับที่สูงที่สุด เป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ Interbrand เริ่มทำการจัดอันดับมาเลยทีเดียวบ่งบอกถึงความสำคัญของเทคโนโลยี AI และชิปประมวลผลในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ Instagram ก็สามารถเข้ามายืนอยู่ในตำแหน่งท็อป 10 ได้เป็นครั้งแรก ด้วยมูลค่าที่เพิ่มขึ้นสูงถึง 27%แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่อผู้บริโภค ในขณะที่ Nike อันดับร่วงลงไปอยู่ที่อันดับ 23 จากเดิมในปีที่แล้วอยู่ที่อันดับ 14 พร้อมมูลค่าที่ลดลงไป 26%ส่วน Tesla ก็มีมูลค่าลดลง 35%ทำให้ร่วงจากอันดับที่ 12 ไปอยู่ในอันดับที่ 25 ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ทำไมแบรนด์ดังอย่าง Nike และ Tesla ถึงมีมูลค่าลดลงอย่างมาก เป็นเพราะการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือเป็นเพราะปัจจัยอื่นๆกันแน่ สรุปแล้ว Apple ยังคงเป็นราชาแห่งแบรนด์ แต่การเปลี่ยนแปลงในอันดับอื่นๆ ก็แสดงให้เห็นว่าภูมิทัศน์ของธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกบริษัท คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Apple รักษาตำแหน่งผู้นำได้ยาวนานขนาดนี้ และคุณคิดว่าแบรนด์ไหนที่จะสามารถท้าทาย Apple ในอนาคตได้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่มา Macrumors https://www.macrumors.com/2025/10/16/apple-remains-worth-most-valuable-brand-2025/Interbrand https://interbrand.com/best-global-brand/